สวัสดีครับ เจมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับธีมการแข่งขันนะครับ Free Fire World Series อยู่นะครับ ก็ ความจริงของ รอบ Spring Season ของไทยก็ได้แชมป์แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้พี่แบบอัดคลิปก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าแชมป์ประเทศไทยคือใครนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับแชมป์นะครับ แล้วก็ไปเจอกันต่อที่ Free Fire World Series Spring Season ของ Southeast Asia นะครับ ที่จะ เปิดซีซั่นเนี่ยช่วงปลายเดือนนี้นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ วันที่ เก้า แล้วก็วันที่ สิบ นะครับ เรายังมีการแข่งขัน แล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่า งานออฟไลน์ให้ไปร่วมกันได้สำหรับงาน Snapdragon Pro Series Free Fire นะครับซีซั่นสามนะครับวันนี้ก็เป็นการแข่งที่มีการแบบเชิญทีมจาก เอเชียหลายทีมนะครับ เข้ามาแข่งขันด้วยกัน ปีนี้จัดที่ไทยนะครับที่สามย่านมิตรทาวน์ก็ไปได้ทั้งวันที่ เก้า แล้วก็ สิบ มีนาคมเลย ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงตอนเย็นๆเลยนะครับ ก็ใครที่ไปเนี่ยก็ไม่กลัวนะครับ มีของฟรีแจก มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปเจอกันได้ มี จี เอ็ม ไปเยอะแยะมากมาย พี่ก็ไปนะครับ แล้วก็มีสตรีมเมอร์ไปด้วย มีนักแข่งไปด้วยนะครับ สามารถไป เล่นกิจกรรมไปเจอกันได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ายังคงอยู่กับธีมการแข่งขันนะจะเป็นกิจกรรม สองกิจกรรมด้วยกันนะครับ มาพร้อมกัน อันแรกเนี่ยจะเป็นตัวกิจกรรม ตู้สุ่มแปดทีนะครับ ที่จะมีตัวชุดระดับ Legendary หรือว่าชุดระดับแบบตำนานนะครับ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือจะเป็นกิจกรรมกล่องนะครับ ที่เปิดมาจะได้โทเค็นเพื่อเอาไปอัพไอชุดระดับตำนานอันนี้แหละนะครับ กิจกรรมแรกก่อนละกันก็มาตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึง สิบห้า นะครับ อยู่ในตู้สุ่มแปดทีนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีของเด็ดๆอยู่ข้างใน สี่ อันด้วยกันนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อนละกันนะครับ อันแรกนี่จะเป็นตัว emote หรือท่าทาง ใช่หรือเปล่านะ หรือว่าเป็นท่าเปิดตัวนะ ขอแอบดูท่าเปิดตัว จะไม่ได้เป็นท่าทางหรือท่าเปิดตัว อ๋อ น่าเป็นท่าทาง <coughs> ระดับสี ทอง นะครับ หาก่อน มันเยอะ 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 เอ่อ น่าแถวๆนี้นะ น่าแถวๆนี้นะ <coughs> ถ้าหาไม่เจอขออภัย พี่อาจจะแบบจดชื่อมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แต่ว่าในเกมเป็นภาษาไทยอยู่ เหมือนจะหาไม่เจอ เป็นท่าทาง ท่าทางเกี่ยวกับช่วงแบบ Free Fire World Series นี่แหละ แต่ไม่น่าใช่ เอาเป็นว่าเป็นท่าทางแล้วกันนะ ไปดูเอา ไปดูเอา ตัวนี้นะครับก็อยู่ในตู้สุ่มแปดทีนะครับ ส่วนในที่สองเนี่ย อันนี้จะเป็นตัว Skywing Skywing ตัวนี้นะครับ ก็คือ Skywing มังกรนะครับ ผู้พิทักษ์คอสมิกไหนระดับ Orange Plus โคตรเท่ก็มา หรือว่ามันคือท่าทางเปิดตัว อาจจะเป็นท่าเปิดตัว ไม่น่าใช่ ช่างหัวมัน ไปว่าไปดูเอาเองแล้วกัน ในช่วงนี้ใช้โชว์นี้ของแรง อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัวกล่องศพระดับสีทองนะครับ ชิบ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 อยู่ไหนล่ะ เอาค้าง โอเค คอมมันเริ่มไม่ไหวแล้ว กล่องศพ Galaxy Star Sky นะครับ ก็เป็นกล่องศพระดับสีทอง แล้วก็อันที่สี่นะครับ ในตู้สุ่มแปดทีก็คือตัวชุดระดับสีแดงนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องศพให้ดูก่อนนะครับ ไปเปิดชุดให้ดูนะครับ ตัวชุดนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นชุดที่แบบมีการอัพได้นะครับ ซื้อของมาอัพได้ ก็พิษคอลเลคชั่นกล่อง กล่องนะฮะไม่ใช่ดูทรงละรู้สึกมันจะแบบเริ่มเลยเลยไปแล้วมันจะเลยเลยไปเลยไปแล้วแน่เลย เลยไปแล้วชัวร์หายไปไหนจ้าว่างเนี่ยเวลาจดชื่อชอบจด <coughs> คนละภาษากันที่ใช้ในเกมมันก็งงอย่าเป็นว่าไม่เป็นไรไปดูเอาแล้วกันนะครับ ไปดูเอาแล้วกันอ่าอันที่สี่เป็นตัวเป็นตัวชุดนะครับ เป็นตัวชุดไหนๆก็ไหนๆละเป็นตัวละครมาแล้วโชว์ดิไรเดนแล้วกัน นี่นะครับ ใส่ทั้งเซตอ่าชุดนี้นะครับก็จะมีห้าสีด้วยกันนะครับแล้วสามารถซื้อเพื่อแบบปรับแต่งได้นะครับ มีโอ้แบบเยอะมากๆ อันนี้คือชุดแบบชุดหลักนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ชุดหลักก็จะแบบเหมือนทรงแบบนักกีฬาอีสปอร์ตนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสีฟ้า สีฟ้าเท่ สีทอง นะครับ มันจะต่างกันนะ สีฟ้าคือมันจะเป็นมังกรเห็นปะสีทองมันเหมือนแบบเป็นนกฟินิกซ์เนี่ย สีนี้จะเป็นแบบมังกรเหมือนกัน เป็นมังกรปีศาจ เขียว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหัวมังกร นี่อาจจะเป็นปีกมังกรก็ได้ เช่นนกฟินิกซ์ ชุดนี้ความจริงพี่ชอบมากนะครับ ชอบมาก มันเป็นชุดที่มีความแบบ ลึกล้ำในการออกแบบนะครับ ส่วนคอลเลคชันนะครับ จะมีสามอัน แล้วจะเป็นท่าทางเปิดตัวมาออกมาเป็น black hole ปัง อันที่สองจะเป็นท่าแบบดึงน้องมังกร เอาถ้วยกูขึ้นมาอะไรเงี้ย อันที่สามจะเป็นท่าเต้นนะครับ อันนี้ท่าเต้นหมู่นะ เต้นแบบหลบ หลบอุกกาบาตด้วยการเต้น นะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในชุดนี้ก็คือ เป็นชุดแรกที่มันที่มันมีการแบบเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ แล้วคือถ้าเราใส่ทรงผมเนี่ย ตอนที่ปีนมันจะเปลี่ยนท่าปีนเป็นแบบ จะมีเอฟเฟกต์ตอนปีน อันที่สองถ้าเกิดเราใส่รองเท้านะครับ ตอนที่พันยามันจะขึ้นมังกรที่เท้า อันที่สามนะครับ ถ้าเราใส่กางเกงตอนวิ่งก็จะมี รอยวิ่งแบบนี้ อันที่สี่คือ ถ้าเราใส่เสื้อนะครับ นะ ตอนที่ยืนนะมันก็จะมีแสงออกมา ที่เกาะรอที่แบบว่าพวกหน้าล็อบบี้โชว์แบบโอ้เท่โว้ยประมาณนี้นะครับ กลับไปดูที่ตัวชุดที่บอกนะครับว่า ชอบ ตรงที่ มันมีความแบบลึกล้ำในการออกแบบ อย่างที่เห็นว่าสีสีมันก็จะมีตัวเอฟเฟกต์ที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวชุดเนี่ย อย่างที่บอกว่าธีมนี้มันเป็นธีมมังกรนะครับ ก็ ธีมมังกรกาแล็กซี่เห็นปะตัวเอฟเฟกต์ในชุดอะมันจะเหมือนแบบมีดาวขยับตลอดเวลานะเป็นกาแล็กซี่ ข้างหน้านี่เป็นมังกร ที่ไหล่แล้วก็มังกรเนี่ยก็มีเกล็ดมังกรแล้วก็เหมือนมีปีกอะอ้อมมาที่หลังฝั่งนี้ด้วยโคตรเท่ เป็นนักรบมังกร สุดยอดชุดนี้เท่ อย่างเท่ ชุดมันจะเป็นทรงแบบนักกีฬาอีสปอร์ตเลยโคตรเท่ เออจริงพี่น่าชอบสุดในบรรดาชุดระดับแดงหมดแล้วตัวนี้ ก็ราคาค่าสุ่มอันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นที่เก้าเพชร สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้า สี่เก้าเก้า นะหมดตู้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรเท่านั้นนะถูกมากเลยได้ทั้งชุดได้ทั้งกล่องได้ทั้ง emote ได้ทั้งสกายวิงด้วย จริงเหรอถูกขนาดนี้เหรอวะ พันห้าเนี่ยหมดได้เหรอ โอ้ ส่วนอีกกิจกรรมนึงที่จะมาด้วยกันนะครับ คือวันที่เก้าถึงยี่สิบเจ็ดนะ อันนี้ก็จะมีกล่องโทเค็นนะครับ ราคากล่องละสี่สิบเพชร ซึ่งตัวกล่องเนี่ยก็ มีโอกาสสุ่มได้นะครับ ตั้งแต่สองโทเค็นไปจนถึงหกร้อยหกสิบโทเค็นนะครับ แล้วก็น้องก็คือเอาโทเค็นเนี่ยมาปลด เอฟเฟกต์ต่างๆของชุดนี้แหละนะครับ ตอนแรกมันจะมาเป็นแบบนี้นะครับน้องก็สามารถปลดได้ว่าอยากปลดสีไหนเพิ่มขึ้นมานะ อยากปลดคอลเลคชันไหนเพิ่มขึ้นมา อะไรประมาณนั้น ก็ ไปเล่นกันนะครับ คุ้มแน่นอนตัวนี้นะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบาย